อับหมูลืมออกแกงกลางนี่มันออกนะอย่รักมันหยาบเชียงเชียงจีเหรอเขาเรียกอะไรเห้แล้วน,นะ กลับหมูทุกคนกลับหมูอืมกลับหมูสับแกแซ่บแฉกใส่ถินน้ำ กิงได้ด่ดากับวกินน้ำได้ด่ดาลดหุน่นคนมีความหลกอกเขาแบบกินเขาบ้าเหอรอเขากินขนาดเยเังกิน

Charlie, how come diabetic can drink? Hmm? You are diabetic, don't you? Oh, yeah, yeah you just can't drink too much. I'm not. not I'm type 2, not type 1. So, what type are you? Type 2. So, type 2 allows you to drink? No, but it's. I'm borderline. I don't know. you borderline! borderline. How much do you allow yourself to drink? Hmm? Well, they don't say how much you can drink or not, they just say reduce it. You're not on medication, are you? No, I don't take any medication. Oh, no. not I that bad, yeah? No, not that bad. I just control it through, through diet. Mm -mm. Yeah, I control it through diet. มันมามาละอันนี้วบาขมนะแซ่บบวไปขมเลยอันนี้แบบมะละหวานก็บอเป็นพ่อมียาดาซึมเลยหวานว่าช่วงนี้มียดาด่ work? she working she ก to work, yeah m m อ m sweet potato ฉันไม่ชอบอะไรหวานน่ากินนะเห็นไหมเห็นไหมคืออะไรอืมว่าทำสวีทปกตตออืมย่มเลยแ้วตงฝ่คุกอมันหน่อยนึงสับ ผัวกับบ่กินข้าวน้ำยายดากับบ่กินข้าวน้ำพี่ชาติกับบ่กินข้าวน้ำเขาเบียร์ข่อยก็ใี่น้อง